เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราจะแพ็คต้นไม้ส่งเป็นพัสดุ ทางต่างจังหวัดได้อย่างไร ลงกล่องแบบนี้ แล้วเราจะแพ็คยังไงให้แข็งแรงต้นไม้ไม่ช้ำ ภายในเป็นแบบนี้ ชึบ ผมคว่ำ ตะแคง ยังอยู่เหมือนเดิม ทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแพ็คแบบนี้กันนะครับ จะทำอย่างไรไปดูกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแพ็คกันเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือเราต้องแพ็คต้นไม้ก่อน ให้เราเตรียมต้นไม้ มานะครับเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการแพ็คปากถุงให้ไม่ให้ดินนั้นออกมาแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกรวบแล้วใช้เชือกมัดซ้ำอีกครั้งนะครับ จะทำให้ดูชัดๆนะครับ โดยใช้เทปสีน้ำตาลหรือสีส้มเนี่ย ปิดทับที่ปากถุง ถ้าแบบนี้ลำบากในการรวบ คอยรวบในการติดเทปก็เดี๋ยวเราใช้เชือกฟางมัด นะครับ ให้ให้อยู่เป็นพุ่มแบบนี้ โอเค ติดเทปเลย โอเค เรียบร้อยได้แบบนี้ นะครับ ต่อไปสวมถุงได้เลย ลองเลือกถุงที่พอดีกับ ถุงดินนะครับ เพื่อความสะดวก อย่างนี้เนาะ เวลาใช้เชือกเมื่อกี้ มัดปากถุง ให้พอดีไม่ต้องตึงมากเดี๋ยวช้ำ แบบนี้ ครับ ต่อไปก็เป็นการ ห่อด้วยกระดาษ เพื่อเป็นการช่วยในการเก็บเกี่ยวความชื้นแล้วก็กัน ช้ำในการโยงสายขณะแพ็คกล่องนะครับ เตรียมเทปเอาไว้ ชึบ ชึบ แล้วเราอาจจะต้องปลิ้นลงมาหน่อย อ่า เทป ทีนี้ จัดให้สวยงาม ชึบ ได้แบบนี้แล้วนะครับ สวยงามเนาะ พร้อมลงกล่องละ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการเตรียมกล่องนะครับ ผมเลือกใช้กล่องที่หนาหน่อยเนาะ เพื่อ มีความแข็งแรงทนทานในการ แพ็ค เน้นนะครับว่าว่าวิธีการแปะเทปเนี่ยเราจะต้องแปะ ด้านกึ่งกลางกล่องนะครับ แล้วก็ขอบของกล่องด้วยเพื่อความแข็งแรงทนทาน และถ้าจะให้ดีและสะดวกนะครับ ข้างกล่องควรจะมีรูระบายอากาศได้ อ่ะ แบบนี้ แบบนี้สะดวกเลย สบายมาก ภายในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะเอาต้นไม้ที่ได้เมื่อกี้นะครับเนาะ วางขนานไปในกล่องเลย แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เชือกในการโยงเพื่อผูกมัดรัดตึงเข้ากับ กล่อง นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการ เจาะผนังกล่องเพื่อให้มีรูในการผูกมัดกับต้นไม้เนาะ จุดสังเกตก็คือ เรานะครับ เราดูกะระยะต้นไม้แล้วกันว่าจุดพื้นล่างอ่ะ ข้างล่างอยู่ตรงไหน แล้วก็ขอบบนอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะ ลืมปิดรูให้แข็งแรง อันนี้ก็เป็นจริงๆก็เป็นกล่องมือสองนะครับ เนาะ แบบนี้ แล้วก็เจาะรูครับ ใช้ ผมจะใช้ ส่วนแหลมของกรรไกรในการทิ่มทะลุกล่องไปเลย แบบนี้ เนาะ ทาบดูข้างบน กะๆเอานะครับ ระวังทิ่มนิ้ว เวลา ทะลุไปถึงฝั่งในนะครับ อ่า สี่มุม อ่า แต่ถ้าเกิดไม่ว่าเป็นกล่องที่บางนะครับ ผมแนะนำว่าควรใช้เทปแปะทับอีกครั้ง แล้วก็เจาะรู อีกทีเพื่อว่าเพื่อป้องกันการฉีกหรือบานของ ขอบกล่องนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานในการแพ็คอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราใช้เชือก ในการร้อยเข้าไปนะ แบบนี้ ดูยาวหน่อยเนาะ เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เนาะ ให้เอาอ้อมข้างล่าง นะครับ แล้ว ทะลุออกมารูนี้ นะ เปิดช่อง ถ้ายาวไปก็ดึงย้อนกลับได้ นะครับ เราจะทำเป็นรูปกากบาท นะ เสร็จแล้วก็ ย้อนขึ้นมาจะเห็นว่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่พอดีว่าเชือกยาวไปขอถอยเชือกในการเปลืองเชือก อ่า ก็กะเชือกเอามา ให้พอดีกับการทะลุช่องแล้วก็เข้าไปมัดข้างในนะครับ มานี้ เนาะ ให้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มัดเข้าหากันนะครับ ดึงให้ตึงไปเลย นะ ผมจะผูกเป็นโบเอาไว้เพื่อสะดวกต่อการที่ ในการ แกะ ต้นไม้ นะครับ อันนี้ก็ได้หนึ่งแกนละ จริงๆก็มั่นคงแข็งแรงละ ไม่หลุดนะครับ แต่ว่าเราต้องทำการยึดกับผนังด้านล่างอีกนะครับ โดยการเจาะรูลงไป แบบนี้ ได้เลย อ่า ทะลุ แล้วเราก็จะใช้เชือกร้อย แล้วก็มัดฝั่งในนะครับ แบบนี้ รูที่ได้เมื่อกี้นะครับ เนาะ อ่ะ วานรูน ทีนี้มีเทคนิคในการวัดเชือกเนาะ ผมอ่ะ จะเทคนิคก็คือว่าใช้เชือกนะครับ วัดส่วนยาวสูงสุดของขอบกล่องผ่านรู แล้วก็ผ่านรูนี้เนาะ พับครึ่ง จะได้ส่วน แบบนี้ออกมานะครับ แล้วเผื่อประมาณสักสองนิ้วนะครับ แล้วก็ตัด อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะ ให้เราครับ ก็ร้อยเข้าไป เพื่อไปมัดในกล่อง เอาแบบนี้ นี่นะ แล้วเราก็มัดครับ มัดครับ ให้แน่น ทับไปเลย พอดีเชือกจะพอดีจากการมัดนะครับ อ่ะ จะเห็นว่าลักษณะแบบนี้ก็แข็งแรง ผมเขย่าก็ไม่หลุดเลยนะครับ เพิ่มความแข็งแรงอีกชั้นด้วยการแปะเทปซ้ำ นี่ นะ ถ้าหากว่าเราส่งต้นไม้ให้กับคนพิเศษนะครับ ก็เราสามารถที่จะแปะการ์ดข้างในเลย เวลาเปิดเข้ามาเห็นแล้วจะรู้สึกแบบว่า อ๋อ เป็นต้นไม้ที่พิเศษที่เราต้องการจะมอบให้นะ นี่แบบนี้ ชึบ แปะไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นการปิดฝากล่อง ปิดกล่อง ปิดเทปตามปกตินะครับแบบนี้ได้แล้วนะ ติดฉลากให้เรียบร้อยนะครับ พอดีอันเนี้ยผม อ่า เป็นออเดอร์สินค้าจากทางลูกค้า Lazada นะครับ สั่งต้นโรส โรสแมรี่จำนวน หนึ่ง ต้น ในแพ็คง่ายๆ หนึ่ง ต้นนะครับ ก็ติดฉลากได้เลยก็เสร็จเรียบร้อย แต่อย่าเพิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องทำการติดเทปตรงบริเวณที่มีการร้อยเชือกนะครับ เพื่อการป้องกันการขูด หรือว่าเสียหายระหว่างการเดินทางนะครับ อ่า นี่ เนาะ อันนี้ ปิด ผมจะปิดให้หมดเลยอ่ะ เรียบร้อย แข็งแรงทนทาน พร้อมส่งครับ เขย่าแล้วก็ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยมันจะน้อย ชึบชึบ ถ้า สามต้น ขึ้นไปหรือมากกว่าหนึ่งต้นขึ้นไปจะแพ็คยังไงนะครับ เราจะมาดูกันว่าทำยังไงนะครับเนาะ ให้จับคู่ก่อน ในลักษณะแบบนี้เนี่ยผมจะจับคู่เป็นสอง เสร็จแล้วก็ใช้อีกหนึ่งต้นนะครับ เพื่อแปะให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมอย่างนี้ เนาะ ใช้เทปเหมือนเดิมนะครับ ติดจับคู่ นี่เนาะ ให้พออยู่ เสร็จแล้วใช้ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ แปะลงไป แบบนี้จริงๆก็พออยู่ละ แล้วก็เสริมเทปตรงนี้อีกที เพื่อความเหนียวแน่นแข็งแรง นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เหมือนเดิม แบบนี้ ขึ้นไป อ่ะ ให้พออยู่ แล้วก็ คลี่กระดาษ หนังสือพิมพ์ลงมา รัดมาข้างหน้า อ่า ได้แล้ว ชึบ ชึบ พร้อมลงกล่องนะครับ แบบนี้ผมจะใช้กล่องที่สูงกว่าเดิมหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับ ก็ จะทำการจัดวางต้นไม้ลงไปในกล่อง แบบนี้ นะ แล้วจะทำการร้อยเชือก พอร้อยเชือกเนี่ยเราก็ลองวัดดูแล้วกัน และอีกด้านหนึ่ง ก็ทะลุลงล่างนะครับเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็มัด ให้ตึง เสร็จแล้วก็ติดฉลาก ชึบ เรียบร้อยครับ ดูทดสอบความแข็งแรงกัน นี่ เขย่า ตะแคง ไม่มีเคลื่อน นะครับ ปิดฝา และส่วน หนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือเราต้องมีช่องระบายอากาศให้ ต้นไม้เนี่ย เวลาที่เดินทางนะครับ จะมีการคายไอน้ำจากใบเนาะ เพื่อไม่ให้ความร้อนชื้นข้างในกด มีภายในค้างมากเกินไป ต้องเจาะรูครับ เพื่อระบายอากาศนะ ก็จะเจาะสัก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ อ่า ได้แล้ว เรียบร้อย สุดท้ายนี้ติดฉลาก เรียบร้อยครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การแพ็คต้นไม้ลงกล่องนะครับ เดี๋ยวถ้าในโอกาสต่อไปผมจะทำคลิปแบบกระถางต้นไม้ที่เป็นพร้อมกระถางลงกล่องนะครับ แพ็คยังไง แพ็คยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็รอติดตามชมกันในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ กดติดตามนะครับ หรือว่าใครอยากสนใจสั่งซื้อต้นไม้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ลองกดดูกันได้นะครับ บ๊ายบาย